ราชวงศ์ญี่ปุ่น จักรพรรดิโชวะ จักรพรรดิญี่ปุ่นองค์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิองค์ที่สามของจักรวรรดิญี่ปุ่น จักรพรรดิโชวะ หรือที่รู้จักในสื่อต่างประเทศจากพระนามจริงว่า ฮิโรฮิโตะ เป็นจักรพรรดิญี่ปุ่นพระองค์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปกครองจักรวรรดิญี่ปุ่นตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นประเทศญี่ปุ่นใน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนกระทั่งเสด็จสวรรคต รวมรัชสมัย หกสิบสาม ปี นับเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก จักรพรรดิฮิโรฮิโตะเสด็จพระราชสมภพณพระราชวังอาโอยามะในกรุงโตเกียวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีเมจิที่ สามสิบสี่ เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในเจ้าชายโยชิฮิโตะมกุฎราชกุมาร ภายหลังคือจักรพรรดิไทโช และเจ้าหญิงซะดาโกะมกุฎราชกุมารี ภายหลังคือจักรพรรดินีเทเม โดยทรงราชทินนามขณะทรงพระเยาว์ว่าเจ้าชายมิชิ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนประถมชูอิง หลังจากจักรพรรดิเมจิพระอัยกาสวรรคตเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระราชบิดาของพระองค์ เจ้าชายโยชิฮิโตะ ก็ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิ ทำให้พระองค์กลายเป็นองค์รัชทายาทตามลำดับการสืบราชสันตติวงศ์ญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันก็ทรงเข้ารับราชการในกองทัพบก กองทัพเรือ ในยศเรือตรี ในตำแหน่งนายธง และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันสูงส่งยิ่ง ดอกเบญจมาศ ชั้นสายสะพาย ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงได้รับการเลื่อนยศให้เป็นร้อยโทแห่งกองทัพบก และเรือตรีแห่งกองทัพเรือ อีกสองปีต่อมาก็ได้รับเลื่อนยศขึ้นเป็นพันโทและนาวาเอกในปีเดียวกันนี้ พระองค์ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นมกุฎราชกุมาร ตำแหน่งองค์รัชทายาทอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระองค์ได้เลื่อนยศเป็นพลโทแห่งกองทัพบก และพลเรือโทแห่งกองทัพเรือ ต่อมาปี พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ เจ้าชายฮิโรฮิโตะได้ใช้เวลา หก เดือนในการเสด็จประพาสยุโรป และได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักร สาธารณรัฐฝรั่งเศส ราชอาณาจักรอิตาลี ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ และเบลเยียม นับเป็นมกุฎราชกุมารญี่ปุ่นพระองค์แรกที่เสด็จเยือนต่างประเทศ ซึ่งภายหลังจากการกลับจากยุโรปทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ จากการที่พระราชบิดาทรงพระประชวรทางจิต ระหว่างที่ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ทรงมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมาย อาทิในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ การลงนามในสนธิสัญญา สี่อำนาจ โดยจักรวรรดิญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส ตกลงที่จะรับรู้สภาพที่เป็นอยู่ในภาคพื้นแปซิฟิก ญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักรตกลงที่จะยุติพันธมิตรอังกฤษญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ หรือในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สุดในภูมิภาคคันโต เป็นต้น เจ้าชายฮิโรฮิโตะได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงนางาโกะแห่งคุนิ พระธิดาองค์โตในเจ้าชายคุนิ คุนิโยชิ ซึ่งภายหลังราชาภิเษกก็ขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีพระราชโอรสด้วยกันสองพระองค์ พระราชธิดาห้าพระองค์ ภายหลังจากการสวรรคตของพระราชบิดาจักรพรรดิไทโช พระเจ้าฮิริฮิโตะจึงได้ขึ้นครองราชสมบัติ ในนามรัชสมัยใหม่ว่าโชวะ ที่หมายถึงสันติภาพอันส่องสว่าง สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะทรงดำเนินพระราชกรณียกิจทั่วไปที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ขจัดทุกข์บำรุงสุข และให้กำลังใจแก่ประชาชน การปรากฏพระองค์ในพิธีหรือเหตุการณ์สำคัญ นอกจากนี้ยังทรงมีบทบาทสำคัญในด้านการสร้างภาพลักษณ์ทางการทูตของญี่ปุ่น เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง เพื่อพบปะผู้นำต่างประเทศ อาทิ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ด เป็นต้น สมเด็จพระจักรพรรดิทรงให้ความสนใจและทรงรอบรู้เกี่ยวกับชีววิทยาทางทะเล ซึ่งภายในพระราชวังโตเกียวมีห้องปฏิบัติการที่สมเด็จพระจักรพรรดิได้เผยแพร่เอกสารการค้นคว้าและวิจัยหลายด้านในนามแฝงของพระองค์ว่าโช ผลงานของพระองค์ก็อาทิ คำอธิบายเกี่ยวกับไฮโดรซัวหลากหลายสายพันธุ์ สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สิริพระชันษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ณ พระราชวังโอมิยะ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น